สวัสดีครับ เนาะ นี่เราก็มาปิดนะครับ เขตแดน ตรงนี้ก็จะเป็นเขตแดนของเรา นี่ เดี๋ยวจะทำตะข่าย ว่าไก่มันเข้ามาเยอะนะครับ เจ้าหมากไฟเราก็ขยับเขยื้อนนะครับ หลังที่จอดมานานครับ นี่ได้ยืดเส้นยืดสายบ้างแล้ว ระบบก็ถือว่ายังจวดจ้าดอยู่นะครับ เจ้าหมากไฟร้อยเรา เสียงก็เดินเรียบนะครับ เครื่องก็ทำมาใหม่ นี่ก็ฤดูกาลเกี่ยวข้าวเสร็จก็น่าจะได้ นี่ถ้ามีงานเยอะก็ลุยสองคันเลยครับ ทีมงานเราก็มีเจ้าหมากไฟร้อย แล้วก็ PC 130 โคมัตสุนะครับ ยับ เอ้ย ได้ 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 ว่าตรงนี้จะทำเป็นทางน้ำให้มันออกไปนะครับ ให้มันออก ได้ ตรงนี้มันตรงอ่ะ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำออกไปนู่น เออ เสมอឈើ เนี่ย ต้นไม้นี่พอดีเลยครับนี่ เป็นระยะเขต กี้ก็จะหลวมหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยทำ จะเสร็จฤดูกาลนี่แหละ ถึงฤดูกาลจะลงก่อน เดี๋ยวค่อยตกแต่งเอา ว่าช่วงนี้ก็ใช้ไปก่อน แรงไม่แรงดูเอาครับ จัดไหมพี่น้อง เออ เสมอต้นไม้น่ะ เสมอต้นไม้เนี่ย นั่นละ เดี๋ยวก็เราจะใส่ตะข่ายนะครับ เพราะว่าไก่มันมานะครับ ไก่ เนี่ย ដាក់មួយនេះ នេះ โอ้ นี่ ทีนี้มันจะเป็นแนว เดี๋ยวเราก็ใส่ตะข่าย กันไก่ครับ ไม่ให้มันเข้ามา เพราะไก่จะเข้ามาจิกเศษอาหารในเขตเราอยู่ โอ้ มีไอ้ 03 ไหม ฮะ เออ เฮาแล้วมีบอไมโคร ไม่ได้ เออ มา เอา 03 มา ถูกวันที่ 1 แต่งวดนี้แหละ โอ้ มาอยู่เต็มแผงเลยหัวหน้า ฮะ นี่ น่าจะเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแล้วพี่น้อง 5 สลอ เอามา ฮะ អាឈុតមានទេ
04 06 01 08 យក 08
03 อ่ะ อยากได้ 03 เอา นี่พี่น้อง ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ่ะ ยับ ยับ เอา สวยแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เข้ารูปเข้าร่าง เดี๋ยวเอาสแลมมาบังครับ ไก่มันชอบเข้านะครับ เอา ฝากติดตามด้วยนะครับผม เจ้าทีเด็ดหมากไฟร้อย สวัสดีครับ